ขีดขีดขีด Start Welcome สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Elite วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับสุดยอดยานเกราะแห่งยุคอนาคต ที่บอกเลยว่าแค่ชื่อก็ทำให้รู้สึกถึงความโหดแบบสุดขีด Doom Leviathan X 2026 รถถังรุ่นใหม่ล่าสุดของประเทศไทย ที่ถูกออกแบบมาสำหรับสงครามยุคใหม่โดยเฉพาะ Doom Leviathan X 2026 เป็นการพัฒนาขึ้นจากแพลตฟอร์มเดิมของ Doom Leviathan T88 แต่ถูกอัปเกรดทั้งในด้านระบบอาวุธ เกราะการเคลื่อนที่และเทคโนโลยี AI ขั้นสูงทำให้กลายเป็นรถถังที่ไม่ใช่แค่ทรงพลัง แต่ยังมีความฉลาดเหมือนสมองกลเคลื่อนที่ ตัวถังของ Doom Leviathan X สร้างจากวัสดุผสมระหว่างเหล็กกล้าเกรดพิเศษและคาร์บอนไฟเบอร์เกรดทางการทหาร เพื่อให้มีน้ำหนักเบาลงกว่าเดิมถึง 18%แต่ยังคงความแข็งแกร่งระดับป้องกันการเจาะทะลุจากหัวรบปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตรได้อย่างสบายตัวเกราะมีการเคลือบด้วยนาโนเซรามิก ซึ่งช่วยสะท้อนพลังงานจากหัวรบพลังงานสูง รวมถึงระบบเกราะแม่เหล็กไฟฟ้าแบบ Active Defense ที่สามารถทำลายกระสุนหรือจรวดนำวิถีก่อนถึงเป้าหมายได้ ระบบอาวุธหลักของ Doom Leviathan X คือปืนใหญ่แม่เหล็กไฟฟ้าหรือเรลกันขนาด 140 มิลลิเมตรซึ่งสามารถยิงกระสุนความเร็วเหนือเสียงได้ไกลกว่า 10 กิโลเมตร พร้อมเจาะเกราะได้เกือบทุกรูปแบบ นอกจากนั้นยังมีป้อมปืนรองแบบหมุน 360 องศาขนาด 30 มิลลิเมตร ติดตั้งระบบ AI ตรวจจับและกำจัดภัยคุกคามรอบคันได้ทันทีโดยไม่ต้องรอคำสั่งจากมนุษย์ ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือระบบ AI สั่งการหลักของ Doom Leviathan X 2026 ถูกพัฒนาขึ้นร่วมกับศูนย์วิจัยปัญญาประดิษฐ์ของไทย โดยใช้โครงข่ายประสาทเทียมที่สามารถเรียนรู้จากสภาพสนามรบ วิเคราะห์ข้อมูลทันทีและตัดสินใจหลบหลีกหรือโจมตีได้เอง AI ตัวนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับรถถังคันอื่นๆ เพื่อทำงานแบบฝูง และสามารถสื่อสารกับหน่วยโดรนทางอากาศ เพื่อวางแผนการโจมตีจากหลายมุม ด้านความเร็วและความคล่องตัว Doom Leviathan X ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบดีเซลแบบไฮบริดที่ให้กำลังสูงถึง 2,000 แรงม้าสามารถเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน 6 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถถังขนาดนี้ และยังสามารถวิ่งด้วยระบบไฟฟ้าล้วนได้เป็นระยะทางกว่า 50 กิโลเมตรทำให้สามารถลอบเข้าโจมตีโดยไม่มีเสียงเครื่องยนต์รบกวนศัตรู ช่วงล่างของ Doom Leviathan X ใช้ระบบกันสะเทือนอิสระพร้อมระบบปรับความสูงได้อัตโนมัติตามภูมิประเทศ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาป่าหรือทะเลทรายก็สามารถวิ่งผ่านได้อย่างมั่นคง นอกจากนี้ยังมีเซ็นเซอร์ลิดาร์และกล้องอินฟราเรดรอบคันทำให้สามารถตรวจจับสิ่งกีดขวางและเป้าหมายในระยะไกลได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ห้องควบคุมภายในถูกออกแบบให้เหมือนห้องนักบินของเครื่องบินรบ ล้ำสมัยด้วยจอสัมผัสแบบ HUD รอบตัวระบบสั่งการด้วยเสียงและเบาะแบบ Zero G ที่ลดแรงสะเทือนจากการยิงและการเคลื่อนที่อย่างรุนแรง นักขับและพลปืนสามารถมองเห็นภาพสนามรบได้แบบ 360 องศาผ่านแว่นตาเสมือนจริง VR ที่ซิงก์กับกล้องรอบคันแบบเรียลไทม์ อีกจุดเด่นของ Doom Leviathan X คือความสามารถในการซ่อมแซมตัวเองเบื้องต้นผ่านระบบนาโนบอท เมื่อได้รับความเสียหายเล็กน้อย ระบบจะปล่อยนาโนบอทเข้าไปเชื่อมรอยร้าวหรือเติมเต็มชั้นเกราะทำให้สามารถอยู่ในสนามรบได้นานยิ่งขึ้นโดยไม่ต้องถอยกลับฐาน การออกแบบภายนอกของ Doom Leviathan X 2026 ให้ความรู้สึกเหมือนสัตว์ประหลาดเหล็กที่พร้อมจะทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้า ไฟหน้าแบบ LED สีแดงเพลิงให้ความรู้สึกดุดันระบบปล่อยควันพรางตัวแบบอัตโนมัติ รวมถึงลำโพงเสียงสังเคราะห์ที่สามารถปล่อยคลื่นเสียงรบกวนศัตรูในระยะใกล้ให้เสียสมาธิ Doom Leviathan X ได้เริ่มเข้าประจำการในหน่วยรบพิเศษของไทยแล้วในปี 2026 โดยมีแผนจะประจำการเต็มรูปแบบในกองพันยานเกราะของกองทัพภายในปี 2027 ถือว่าเป็นอีกก้าวสำคัญของเทคโนโลยีอาวุธไทยที่ก้าวเข้าสู่ระดับโลก และอาจกลายเป็นต้นแบบสำหรับรถถังในอนาคตของหลายประเทศในภูมิภาคเอเชีย เมื่อมองถึงอนาคต Doom Leviathan X อาจจะไม่ได้เป็นแค่เครื่องจักรสงคราม แต่ยังเป็นแพลตฟอร์มสำหรับเทคโนโลยีทหารยุคใหม่ที่รวมเอา AI โดรน ระบบพลังงานสะอาด และระบบป้องกันขั้นสูงมาไว้ในยานพาหนะเดียว เป็นการสะท้อนถึงความสามารถของนักวิศวกรไทยที่ก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆ ไปสู่มิติใหม่ของสงครามอัจฉริยะ ทั้งหมดนี้คือความล้ำสมัยของ Doom Leviathan X 2026 รถถังที่ไม่ได้มีดีแค่พลังทำลายล้าง แต่ยังเปี่ยมไปด้วยเทคโนโลยีระดับสูงที่เปลี่ยนรูปแบบการรบไปอย่างสิ้นเชิง ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Auto Elite ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับรีวิวรถถังและเทคโนโลยีทางทหารสุดล้ำรุ่นถัดไป สวัสดีครับ